สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเสียบยอดแบบเสียบเปลือกนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีมีดคัตเตอร์ แล้วก็เทปใสนะคะสำหรับพันยอดนะคะ กิ่งพันธุ์นะคะ เราใช้กิ่งพันธุ์ดีนะคะ ขนาดประมาณ เท่ากับ แท่งดินสอนะคะ แล้วก็ วิธีการเลือก กิ่งที่มันจะพุ่งดีนะคะ มันต้องไม่อยู่ในทรงพุ่มนะคะ แล้วก็เป็นกิ่งที่โล่งๆนะคะ ในทิศทางของแสงแดดที่ไม่มีทรงพุ่มบังนะคะ เราก็จะใช้มีดคัตเตอร์เนี่ยนะคะ ตัดที่เปลือกไม้นะคะ พอตัด ให้มันขาดลึกถึง เนื้อไม้ข้างในเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้มีดคัตเตอร์อีกเหมือนกันนะคะ กรีดลงมา ประมาณ 2 นิ้วเลยนะคะ ยาวๆเลยค่ะ พอกรีดยาวๆเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้ใบมีดคัตเตอร์เนี่ยนะคะ แคะ เอาเปลือกไม้ออกมานะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เราจะไม่ใช้มือจับข้างในนะคะ แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์เนี่ยตัดออกประมาณครึ่งนึงนะคะ ปิดไว้ก่อนนะ แล้วก็มา ปาดตรงยอดพันธุ์ดีนะคะ ให้เป็นรูปลิ่มนะคะ ข้างหนึ่ง ยาว นะคะ อีกข้างหนึ่งสั้น นะ ปาดให้บางนิดนึงนะคะ กิ่งพันธุ์เนี่ยประมาณ 1 คืบนะ จะเป็นกิ่งพันธุ์ที่ พุ่งได้เร็วมากเลยนะคะ แล้วก็มีขนาดเท่ากับ แท่งดินสอนะคะ เวลาเราจะเสียบลงไปนะคะ เราก็แกะเอาเปลือกไม้ที่เราได้ตัดไว้เนี่ยนะคะ ออก แล้วใช้ปลายมีดคัตเตอร์เนี่ยนะคะ ดันเอาเปลือกไม้ที่เราเปิดไว้ออกนะคะ นำส่วนที่ เฉือน เป็นรอยยาวนะคะ ไว้ข้างในนะคะ ถ้าเอาไว้อย่างเงี้ยไม่ค่อยติดนะคะ ถ้าไว้ตรงกลางไม่ติด เราก็จะให้มันชิดด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แล้วรอยแผลเนี่ยเท่ากับรอยที่เราเผยอไว้พอดีเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ เทปใสเนี่ยนะคะ นำมาพันตั้งแต่ข้างล่างนะคะ ที่เราทำรอยแผลไว้นะคะ ปิดให้หมดเลยค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำเข้านะคะ ถ้าน้ำเข้าเนี่ย กิ่งของเขาก็จะเน่านะคะ พันให้มิดยอดเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ทำแล้วนะคะ แล้วก็ทางนี้นะคะ เราก็ได้ทำการ เสียบยอดแบบเสียบเปลือก อันนี้ติดแล้วค่ะ ทำไว้2กิ่งค่ะ